กราบสวัสดีพี่น้องปองปายผู้อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ภูพานและปลาเขาอยู่ห้วยห้องและคลองบึงอยู่ลำเซและน้ำห้องเนาะ อ่ามื้อนี้เฮาก็สิมาปิ้ง น่องไก่เด้อพี่น้องเด้อน่องไก่ อาหารเที่ยงได้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ น่องไก่ ไก่น่อง นี่แหละ บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอยู่ในกินก็ประมาณนี้แหละ มีกระคั่วเนาะคั่วอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ นี่แหละตามทงตามทาอยู่น้ำไฮ่น้ำนาอยู่ทงไฮ่ทงนานี่แหละ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยง เป็ดเลี้ยงไก่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาเบิ่งคอกไก่เด้อพี่น้องเด้อคอกไก่ อืม เงี้ยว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  อืมเหาะมันอย่าเหาะทาง คอกไก่ก็ เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ งบประมาณก็ สามร้อยสี่ร้อยบาทเนาะ นี่ ไก่ก็มีประมาณนี้แหละ นี่แหละไก่ก็ประมาณ สามสามสิบตัว มักอึเนาะพี่น้องเนาะมักอึ มักอึกำลังสิสุกเลยพี่น้องเอ้ยจังนั้นก็สิได้นึ่งเฮ็ดของหวานกินเลยพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ ต้นติ้ว อยู่นำต้นติ้ว แดดคักมันนี่พี่น้องเอ้ย แดดแจ่มเลย สงสัยสิเบิดฝนมั้ง ข้าวก็เริ่มถอกแล้วพี่น้องเอ้ยถอกแล้วสิได้เกี่ยวเลยแหละ เนี่ยเฮ็ดหยังเลยฮะ หืม บ่ นี่ข้าวกับพอดีเหมาเลยพี่น้อง อีกทิศ ปลายหรือสองทิศนี่แหละคือสิได้เกี่ยว ข้าวก็ได้ ประมาณนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยข้าวน้ำซ้ำปลาก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสอง YouTube ของข้าพเจ้าเนี่ยเด้อบ่าวหมูอ้วนเด้อ พี่น้องเอ้ยบ่าวหมูอ้วนมึงก็ นี่ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสอง YouTube แน่ นี่แหละข้าวน้ำซ้ำปลา โอ้แดดอีหลีหรอ แดดคักแดดคัก แดด โอ้แดดแจ่มพี่น้อง แจ่มหลายแจ่มหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าสิได้เฮ็ดคลิปคลิป ต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะอ่า สุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสบายดี